ถ้าคุณได้มีโอกาสที่จะขึ้นมายืนอยู่บนที่สูงตรงนี้นะคะ เราต้องยอมรับว่าโลกใบนี้ ในความสูง ก็มีสิ่งที่เราได้เรียนรู้ว่า ใจของเราต้องสูงด้วยค่ะ มีความสวยงามจากโลกภายนอกที่ทำให้เราเห็นถึงการงดงามจากโลกภายใน ถ้าใจสูงใจก็จะเกลี้ยงเกลาจากกิเลสมองเห็นความพอใจปรากฏขึ้นและความพอใจนั้นก็ดับลงค่ะ ความสวยของโลกเกิดขึ้นและดับลงให้เราเห็นเพื่อการพัฒนาจิตใจของเราให้งดงามเป็นที่สุด มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพในการที่จะยืนและมองโลกใบนี้อย่างเข้าใจโลกอยู่อย่างเหนือโลกและเพราะอยู่เหนือโลกจึงรู้ว่าโลกก็เป็นเช่นนั้นเอง มีความพอใจไม่พอใจให้เราถอดถอนอยู่ตลอดเวลาค่ะ ขณะนี้เรากำลังยืนอยู่บนที่ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในโลกใบนี้ค่ะถ้ามองออกไปไกลๆเราจะเห็นยอดเขาที่มีหิมะยังปกคลุมอยู่แสดงให้เห็นถึงความเยือกเย็นนะคะ ในบรรยากาศของความสูงที่มีชีวิตอย่างสดชื่นเพราะถอดถอนความพอใจและไม่พอใจในโลกออกได้ด้วยสติและเพราะการถอดถอนความพอใจและไม่พอใจในโลกนี้ได้ด้วยสัมมาสติเช่นนี้เราจึงมีจิตใจที่สูงด้วยนะคะมองโลกภายนอกอย่างงดงามและมีโลกภายในที่ใจเป็นอิสระจากทุกข์ เราจึงสามารถอยู่กับโลกได้อย่างพ้นโลกค่ะธรรมสวัสดีนะคะ
ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน